ไฟก็เข้าแต่ไฟโวลต์ไม่เต็ม
โอเค เดี๋ยวเรามานั่งดูนะครับว่าน้ำหนักของผมนะครับ น้ำหนักหกสิบ หกสิบสองนะครับ จะรับน้ำหนักผมได้ไหมนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับรายการ มิสเตอร์ พี เค Review ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ขอพาทุกท่านมารีวิวนะครับ ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นกล่องเก็บเสื้อผ้านะครับ แต่ว่าเป็นกล่องในรูปแบบของโซฟานะครับ จะเป็นรูปแบบไหน จะเป็นยังไงสีอะไร เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันครับ อ่ะโอเคครับ อันนี้ก็เป็นกล่องที่เราได้บรรจุภัณฑ์นะครับ ที่ทางร้านเขาส่งมาให้เรานะครับ เดี๋ยวเรากันมาแกะดูพร้อมกันนะครับ ว่ากล่องที่ได้เป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งได้รับของมาเลยนะครับ อ่ะลักษณะหีบห่อก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ นี่เป็นกล่องเขาเรียกว่าเป็น อ่ากล่องเก็บเสื้อผ้าหรือกล่องเก็บของอเนกประสงค์ในรูปแบบของโซฟานั่งได้นะครับ ตัวนี้นะครับความยาวนะครับจะห้าสิบคูณสามสิบเซนติเมตรนะครับห้าสิบคูณสามสิบเซนติเมตรเนี่ยนะครับ มันสามารถเก็บเสื้อผ้าเก็บของเรานะครับ ได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบดูพร้อมกันนะครับ ว่ามันจะเป็นประมาณไหนเนาะตัวนี้นะครับทำจากอ่าเขาเรียกว่าเป็น เป็นหนัง ที ยู นะครับ ที่ทำมาแบบสวยงาม แล้วก็มีลายตะเข็บสีขาวตัดด้วยลายสีขาวนะครับเนี่ยเห็นไหมสวยงามเลย แล้วก็จะมีกระดุมตรงเนี้ยนะครับหกกระดุมนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะแล้วก็ประกอบดูนะครับ อุปกรณ์ที่ที่ได้แถมมานะครับ ก็จะมีตัวฝาปิด แล้วก็ตัว แผ่นรองนะครับ นี่แผ่นรองตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกล่องที่เขาทำมาแบบนี้นะครับ ให้แล้วนะครับ เป็นสี่มุมนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ความกว้างนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไป ห้าสิบเซนติเมตรคูณสามสิบเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไว้ทำอะไร ตัวนี้เอาไว้ทำ อ่าเขาเรียกว่าเอาไว้รองนะครับ ตรงพื้นเพื่อจะให้ตัวพื้นที่เราได้ใส่ของเนี่ยให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เอาตัวนี้เข้าไปเนาะ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ อ่านี่คือ เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเก็บของได้ละนะ นี่ครับดูเลยท่านผู้ชมก็สามารถเก็บของได้เลย ครับแล้วก็ ไม่มีอะไรครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการสั่งของมาแล้วก็มารีวิวดูนะครับส่วนในเรื่องของความแข็งแรงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นในลักษณะของเก็บของพร้อมเป็นโซฟาให้เรานั่งแบบสวยๆได้เลยนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ไม่อยากจะใช้ตะกร้าผ้านะครับหรือว่าไม่อยากใช้เป็นลิ้นชักหรือไม่อยากจะใช้เป็น ลักษณะอื่นๆในการเก็บเสื้อผ้าเก็บของนะครับเราก็ยังมีนวัตกรรมตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวกล่องเก็บอเนกประสงค์เพื่อจะให้เรานั้นนะครับสามารถตกแต่งห้องได้ด้วยแล้วก็สามารถเก็บของได้ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สามารถยกไปไหนมาไหนได้สะดวกด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมมารีวิวในวันนี้นะครับเลยว่าเก็บเสื้อผ้านะครับได้ค่อนข้างที่จะเยอะหรือว่าเราจะเก็บของในกรณีที่ของที่เราเหลือใช้เหลือเก็บหรืออะไรเงี้ยนะครับเราสามารถทิ้งเข้าไปในนี้แล้วก็นั่งทับได้เลยเป็นโซฟาได้เลยนะครับแล้วก็ไม่มีใครมาเปิดดูของเราด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นเขาคิดว่ามันเป็นโซฟาเนาะ ก็ เดี๋ยวเรามานั่งดูว่ามันจะได้ รับน้ำหนักผมได้ไหมนะ อ่ะโอเคนะครับเมื่อกี้เราก็ได้ไปดูแล้วนะครับว่า
เจ้าไฟสวิตชิ่งไฟ
ในกล่องนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เราได้สั่งซื้อมาเนี้ยนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปก็คืออันดับที่หนึ่งนะครับก็คือตัวฝานะครับตัวที่ผมนั่งอยู่นี่สองก็คือตัวโครงสร้างแล้วก็สามตัววางนะครับเพื่อจะให้ตัวข้างล่างมันเขาเรียกว่าแผ่นรองนะครับด้านล่างให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับก็ขอพาทุกท่านมารีวิวไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่อยากจะใช้ตะกร้าผ้าไม่อยากใช้ลิ้นชักหรือว่าไม่อยากใช้เป็นพวกราวเก็บเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ สามารถนะครับเอาไปเก็บเสื้อผ้าเก็บของหรือว่าสิ่งที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับเอาไปจัดใส่ข้างในนี้แล้วก็นั่งเป็นโซฟาแบบสวยๆตกแต่งบ้านได้ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครมองหานะครับ ผลิตภัณฑ์นี้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอให้แล้วก็แนวทางการสั่งซื้อนะครับท่านสามารถคลิกลิงก์นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับแล้วก็สั่งซื้อกับทางร้านได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านผมเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งผมบอกทุกท่านเลยประจประจำนะครับว่าผมไม่ใช่ร้านค้าแล้วก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับทางร้านค้าเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับแต่ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบซื้อสินค้ามารีวิวนะครับก็เลยทำให้ทุกท่านนะครับเห็นคลิปแบบนี้นะครับอยู่เป็นประจำนะครับก็คือสั่งซื้อของออนไลน์นะครับหรือว่าออฟไลน์นะครับมาแล้วมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะผมก็จะมารีวิวอย่างเงี้ยให้ทุกท่านได้ดูเป็นประจำนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับรายการ มิสเตอร์ พี เค รีวิวนะครับก็ขอทักท่านมารีวิวเจ้าตัวกล่องเก็บของอเนกประสงค์ไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิริยากิรันทมจาก พี เค House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.